ล้ามันแห้งมันสุก
อือกินไม่หรอกเอ๊ะ
นี่ครับ มาเจอผลไม้ป่าครับ
กินไม่ได้
นี่
เน่าแล้วมันถือฝน
บักหมอครับ
เออมันยิ่งสิขึ้นแม่นตายมันเถอะ วัดขวนเลย
ยิงเวียดเนาะ
ไม่กับปั๊บไม่บ่เดือด
บักไม้หมอ
มันก็ซุ่มอยู่ได้หรอ
มาเอาชีวิตรอดครับมื้อนี้
เอากระสุนไปได้หลายนะ
โอ้เป็น มันได้หลายอยู่
มีสัตว์ป่า
ครับมีแต่ห่อข้าวกับแจ่วบ่มีกับเด้อ
ต้อง
หาอาหารข้างหน้า
ปืน ปืนต้องมีต้องมีกระสุนนะ กระสุนเบิด
มีรถมา เลาะหาเบิ่งเห็ดจักบาทก่อนครับ เพื่อเพื่อได้
ข้างรถเขาอยู่บ่
ได้อยู่ โอ้อากาศดีแฮง โอ้เบิ่งเปลือกบกครับ หนูเอามากินได้เนี่ย โอ้ยไม่ เอาถ้าเบิ่งสิได้กินข้าวกับแจ่วหรือกินกับหยัง <laughs>
อ๋อนั่นนี่ยกเขาอยู่
โอ้ยหั่งหมด หั่งหมดเด้อนั่น
อ้างนกเขาออกมา ไปไปต่อ
โอ้ยย่างอีก นี่ พกอาวุธหนักนำมัน
ตอนจริงที่ปูไปบาพอดีเป็นคอย คล้ายๆบอนไฟเลย
สร้างตาย
โอ้สร้างสายบ่
อันนี้ก็ตาย แม่งครับ ของขมัวปะ ไป นี่เบิ่ง ขาบจักจั่นครับ คาบจักจั่น นี่ครับมาพ้อต้นผลไม้ป่าอีก ต้นนะครับ ต้นเดือยไก่ครับ เป็นอยู่ นี่เห็นอยู่หน่วยหนึ่ง ซ้ำนี่ก็ว่าเป็นละ เดี๋ยว หาเบิ่งอีกก่อน เอ้าเห็นหน่วยเดียว สิกินก้อนหินนะว่ากับข้าว <laughs> หนักก้อนหินละเด้ติ
เจ๊สิที่กับ
อืมมีหั่งแล้วอยู่
คือ ไม่ใหม่ มันเป็นทางลงมาเห็น ตาผาไปยังไง
อุ้ยมีหม่องชมวิวครับ นี่ เดี๋ยวไปปล่อยอยู่หน้าผาลองมึง แบบหลายเลย เอ้ย เอา
พวกเจ้าประดาม
หยังล่ะ
เอาว่ายิงบ่ ยิงมัน
โอ้ยิงหอนหนาม
มาได้อันหมด
<laughs> ย่างเหยียบหนามยิงหนาม ครับเบิ่งเดี๋ยวสิปล่อยลงไป
กูไปทำอีหลีวะ
อู้โอ้ยตกหม้องเก่า นี่เป็นต้นแต่คาครับ ไม้มะค่า ต้นมะค่า อู้ ครับ เอาไปปลูกเลยเนี่ย มันอยู่เทิงหินเราต้องโยนลงไป มันเกิดอยู่ข้างล่าง ครับ เดี๋ยวสิเก็บไป กาไปเพาะไว้ งั้นสิเกิดบ่ ครับ เก็บไปจากสิบ สิบในพอ ครับ ไม้มะค่า เดี๋ยวจะเอาไปกาครับ พ่อไข่ดวงครับ เดี๋ยวสิตักลงมา นี่เสียมหน่อย โอ้ยมันฝักแหละ ออกแล้ว เจอแต่เปลือกมัน โอ้ยหางเอ้ย ออกแล้วเหลือแต่เปลือก มันเป็นตัวล่ะ มีอีกวะ ฟ้าวฟ้าว ครับอยู่ปลา
นี่ปลาพ่อได้นอนทาง
เสือเพิ่งอย่างดีเลย อุ้ยเบิ่ง
เรื่องเอียงเลย
ปุ่มเว้ยว่ามัน
โอเค คือโบราณ
ครับ จวด
เอียแจกโบราณเลย
ครับอาหารปลา
ให้โบราณ
บ่ได้หยังสักอย่าง เผาบักหุ่งกินกับแจ่ว กินข้าวปลาครับ ปลาอีหลี
เบิ่งวัตถุโบราณนี่
เพิ่นว่า เพิ่นเห็นวัตถุโบราณครับ อุ้ย แอ่งน้ำแอ่งน้ำ
ลายแบบสวย
มันหมออิหยังเขาสะกดวิญญาณเลย
แต่แต่เก่า บางคนเนี่ยเนาะสำนึกดี คุณนี่มา
เอ้ย นะครับพักกินข้าวกัน จำแจ่วจำแจ่ว กินข้าวจำแจ่วครับ บ่ได้หยังสักอย่างเลย
โอ้เที่ยวใช่คน
นี่กับข้าวครับ
มันคือ
ไอ้พุ่มคอแดงพุ่ม แต่สมัยก่อนนั่งตรงเอกขาดถ้วย
จี
เสื้อขาวหัวมี
จีมะละกอครับ
นี่บ่ เสื้อขาวนี่ตัวนี้แล้วผัด
ครับ เผาบักหุ่งกับจ้ำแจ่วล่ะ บ่ได้หยังเลย
นี่เด้ผักติ้วอันนี้
หุ่งกลางป่า
ผักติ้วกับเครือกับบ่าเสื้อ
อ่ะนี่ผักครับ
โมเด็ดใบน้ำมันนี่มาใส่น้ำเนี่ย
เห็น คนละคำสองคำ มาครับกินข้าวนำกัน
ม่วนได้ไฟนี่
กินข้าวแล้ว นั่งโซเหลกันจักคราวครับ
ไอ้เขาว่าหมูติดเชื้อหลายยังตายเพราะติดหอย
โอ้อากาศเย็นสบาย อากาศดีๆครับ พักผ่อน
เห็นรถเจ้า นี่ของกันนั่ง ที่รถออกมาเจ้าก่อน
นี่ครับก่อนกลับก็แวะชมวิวจักหน่อย อากาศดีๆครับ โอ้มันมีพระวัดอยู่ฝั่งพุ่น
วัดอีหยังพะยต่อย
บ่เป็นวัด
ฮะ
วันวัดเขาปั้น ปั้นลูกพระเป็นที่ระลึกซื่อ
บ่เป็นผู้หยังวะทางเขาอยู่ไส
ๆว่าทางเขาอยู่คืออยู่อาจสุละบ้านเราเกี่ยวแม่งบ้านเรายังซุ่มหมดละ
ครับ
เจ้าได้ไปเบิ่งจักเทื่อหรือบ่
อืมยังมันไป
อู้จุด
บ่ทันไปเป็นถ้ำ
ตั้งแคมป์ได้เลยครับ สวยงาม
ถ่ายรูปมา แม่นตัว
ของไฟเขาเจ้า
มาไทยลูกตัว นี่มอเลยฮะสูงเติบได้ แต่ว่าบ่บ่เสียดอก
นะครับโอ้
มันมีไอ้
อ้อมกอดขุนเขาครับ
หินทั้งใจก็ดี
มันต้นไม้ก้อนก้อนหินมันถือต้นไม้ก้อนหน้า
อ๋อมันถือต้นไม้มองนี้
เออ
หินทั้งใจมันทั้งนั้นเลย
เออ เล็กๆทางนู่นนุ้ย